นายกคิกออฟกดปุ่มโอนเงินหมื่นเฟส 2 กลุ่ม 60 บวกกว่า 3 ล้านคนทั่วประเทศ เติมเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจไทยกว่า 30,000 ล้านบาท ย้ำกรณีโอนไม่ผ่านหรือติดขัดในวันนี้ รัฐบาลจะโอนซ้ำอีก 3 รอบในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคม และ 28 เมษายน จากนั้นจะนำเข้าสู่การพิจารณาเพื่อกำหนดวิธีการสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนต่อไป นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้เปิดการประชุม คิกออฟ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุพร้อมคณะรัฐมนตรีเข้าร่วม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญ รัฐบาลเน้นย้ำและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ เพื่อให้ประชาชนมีกินมีใช้ ทั้งนี้ที่ผ่านมาเฟสแรกมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการจำนวน 14 ล้านคน โดยได้มอบเงินจำนวน 10,000 บาท ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีการจับจ่ายซื้อของและทำให้เศรษฐกิจกระตุ้นตัว และบางครอบครัวได้นำเงินมารวมกันเพื่อต่อยอดทำธุรกิจ สร้างรายได้เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ และในวันนี้ถือว่าเป็นเฟสที่ 2 ของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะจ่ายเงิน 10,000 บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้สูงอายุจำนวนกว่า 3 ล้านคน ส่งผลให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเป็นจำนวนมากกว่า 30,000 ล้านบาท